เพิ่นก็
ครับ
บ่สู้เฮาเสียเคราะห์ไปเลยเด้
ให้เพิ่นเสียคอไปนำ
มันไปไวกว่ากัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิเตรียมเสื้อผ้าเสื้อหยังมาให้ทั้งอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง
ปีนั้นนั่น
หลายๆทางช่วยกันครับ
หลายๆทางที่
อ่า
แม่นปีนั้นข่อยไปไป
เจ้าของก็ช่วยเจ้าของไปนำ
ครับ
เสียอยู่บนตัวอาจารย์เลย
คือคือผมว่าน่ะคันแม่นมันสิเฮ็ดสิเป็นคือจั่งผมบอกเลย
แม่แต่งให้
อันดับแรกคือจั่งเราเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยอันตราย
แม่น
ครับเพราะอะไรตามตัวแล้วมันมันต่อเลขคำว่าเดินทางนี่คำว่าเดินทางนี่อันตรายเลยล่ะเรา
เดินทาง
เป็นจั่งซั้น
นี่มือหนึงพี่น้อง
ฝันอีกบ่บ่ได้อีกบ่แนวทาง
ถามว่าฝันบ่บ่ฝันนะมีแต่พ่อแม่เลามาซ้ำเอาของแม่เนี่ยเลาว่า
เรามาซ้ำ
แม่
ครับเอาของแม่เด้อบ่ต้องเอาตัวอื่นดอกเอาของแม่นั่นล่ะว่าซั้น
อืมคือดีแท้
เป็นจั่งซั้น
แม่แม่ผู้เพิ่นมายกป้ายมาอาจารย์
หางเดียวเม็ดเดียว
แม่นครับ คือถามว่าติมันแนวผมขึ้นมามื้อเช้ามันก็ว่าว่าแต่แจ้งไปแล้วครับว่าสิลงไปยามเว็นมื้อใดก็บ่ได้ลงไปที่มันยากคันลงไปเว้นสิไปสิถามเลานะออกอยู่บ่แม่ว่าสิว่าสิฮ้องถามเลา แล้วฮ้องสวนมาจั่งเที่ยวก่อนน่ะสิไคอยู่เดะ
ค่ะ
อืม
ครับ แต่ว่าเที่ยวก่อนเลาบอกหั้นฮ้องถามแล้วเราฮ้องสวนมาให้กันออกบ่ออกนี่แหละออกแล้วว่า
อืม
โอ้
ฮ้องขับนี่ขับถีบไปแล้ว ครับว่าสิลง
แสดงว่ายังเป็นตัวเก่า
ครับเป็นจั่งซั้น
เพิ่นยกป้ายให้เลยบ่ค่ะมื้อนี้
บ่
บ่เลายังมาบอกแต่ครับว่าเอาของแม่นั่นล่ะว่าซั้นเลาว่า
ปู่ปู่ฝันบ่ที่แรกที่ว่าได้เลขนี่ฝัน
อันตอนที่แรกน่ะฝันแต่มื้อมื้อคืนนี่บ่แม่นบ่ฝันเดะมันได้ฝันเดะ
ฝัน บ่ฝันฝันตั้งแต่เพิ่นมายกป้ายนี่ปู่ฝันจั่งใด
ฝันว่าจะไปบ่ก็คือ นั่งออกจากสวดมนต์เนาะอ่าไม่เอนหลังว่าสิพักจักหน่อยว่าซั้นหลับแล้วฝันว่าเลาเอิ้นนะเอิ้นใส่นะครับ อันว่าทีนี้มันนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาว่าซั้นเลาว่า เบิ่งเอางวกไปแล้วก็ยกให้เบิ่ง เอ่อยกให้เบิ่งแดงจึ่งครึ่งแล้วก็สิว่า
อ
ครับ เอาเบิ่งเอาเด้อเจียวเจียวเอาไปแลกเอาไปแลกเอาเลาว่าจั่งซี้เดะเพราะแต่ว่าเลาเว้าสุดบัดน้ำมันฝนก็ตกเนาะน้ำมันละถือตีละเสดิดเมีย
ืม
ไปนอนอยู่ไสกัน
ในป่าพู้นนะครับในดอน
ในดอนกำพุ่น
ครับ
บ่แม่นนอนอยู่บ้าน
บ่หลีนอนอยู่บ้านน้ำจนมาท่วมขาเดะเนาะหาว่า
โอ
อืม้
<laughs> ตอนนี้ก็แพร่พามๆอยู่ให้ขึ้นหลายกว่าเก่าอีก
เพิ่นได้ยกป้ายขึ้น
เป็นซั้น ครับ
แดงบ่ค่ะตัวหนังสือ
โจ้ตัวแดงจึ่งครึ่งยังว่าปานเอาปากกาเมจิกเขียนพู้นเลยว่า
อืม
เดี๋ยวนี้จักน้ำขึ้นมาแล้วหมดก็เลยซื้อแป้งอันขามัดแม่ไปซีดอ้อมไว้แล้วนี่มื้อนั้นนั่งก็บ่ได้หมดบู๊ยกลับตึกมืออยู่หลายๆ
ตัวตัวใดก็คือ
หนึ่งสองเก้าครับ
หนึ่งสองเก้า
ครับ
แดงจึ้งครึ่งยกป้ายชัดเจน
แม่นครับ
หนึ่งสองเก้า
เลขงาเนาะค่ะ
ครับเมื่อคืนนั่งสวดมนต์แล้วก็ย่างมาบอกมาบอกว่าเอาของแม่นั่นล่ะว่าซั่นว่า
อืม
แม่ว่านั่นล่ะเด้อว่าซ้ำยังซ้ำแผลเก่าอยู่
จำ
อืม
ครับ
แพ้เก่าอยู่
เป็นลักษณะนั้น
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหมครับปู่
บ่ครับบ่ได้ฝันจักดีเลยเมื่อคืนนี้
ปู่นอนอยู่ไสค่ะเมื่อคืน
บ่ได้นอนแล้วครับ <laughs> ผมว่าแต่มานอนมื้อเช้านี่
โอ
ไปไปดอน้กำ
แม่นครับนั่งครับนั่งสวดมนต์อยู่ซั่นเดะ
เบิดคืน นั่งสวดมนต์เพิ่นในห้องบ่
ย่างมาเลยบาดนี้เมื่อคืนนี้ย่างมาเลยล่ะ
โอ้ย เห็นโตเลยบ่ค่ะ
โอ้ยบ่บ่ดังโคบๆเด้อดังตุ๋มจ๋มจ๋มมาจั่งซี้นะน้ำย่างผ่าน้ำมาจั่งซี้แหล้ว
อืมเพิ่นน้ำเพิ่นย่างผ่านน้ำมาเนาะ
ครับ
เป็นห้อยคนห้อยตีนคนย่
น้ำเพี้ยนน้ำน้ำสิเฮ็ดได้แล้ว
น้ำกระเพื่อมพร้อม
อ๋อ
แม่นครับ
เห็นคนบ่ค่ะ
เห็นอยู่แต่มันบ่เป็นคน
เนี่ยเอา
นี่เป็นแบบใด
ครับ
อืม
ค่ะ
บัดขามาเราย่างมาอยู่แล้วบัดขาไปเราเราเราบ่ย่าง
ถามมาแล้วไปจั่งใด
<chuckles>
ขามาเราก็ย่างมาขาไปเราก็ลอยไปเลยแหล้วลองลองเลยเนาะ
ไอ้หยา
เป็นแสงคือเก่าบ่ค่ะ
เป็นจังซั่น ครับเป็นแสงสีส้มๆคือจั่งไฟหม้อแบตเราสิเบิดนี่นะไฟหม้อแบตจั่ง
หันหลังได้เป็นแสงเลย
แม่นครับ
ลอยบุ่มบุ่มบุ่มเมื่อเลย
ครับลอยออกไปแต่เราสิมีอะไรสิไปหากินต่อก็บ่จักนำเนาะนั้น
อืม
ครับถ้าเป็นแสงเป็นแสงหม้อแบตเราสมัยแต่กี้นะคือจั่งตะเกียงนั่นแหม
จ้ะ
ออกเหลืองๆเนาะ
แม่นครับออกเรียนออกเรียนๆส้มๆนะ
แม่นบ่ครับ อืม
องลงองลงเลยแหล้ว
เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อน
อันผมมันก็เอิ้นแต่แม่พงไพรแต่ละมื้อนั้นก็สิเอิ้นผีเป่าซั่นไปแล้วหม้องมันหลอนผีโพงไปจั่งซั้น
เจ้าแม่พง แต่ว่า เพิ่นน่ะดี
อืม
ครับดีอยู่ดีปานหยังสำหรับผมว่าสำหรับผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ดีก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
<laughs> บอกบ่ถูกครับ
คิดว่าต้องดีล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นช่วยตลอดแหม
โอ้ยคันถามผมนี่
เลขตัวใดเข้าออกเลาก็บอกตลอดแหม
ครับแล้วนี่เลาฮ้วยเพศถามเรื่องมนุษย์ของผู้ใดซะไปซึ่งเลารู้จักเบิดปานนักข่าว ซี เอ็น เอ็น พู้นเดะเลา
อืม
ถามว่าเรื่องผู้ใดเลาตอบได้ฮ้วยเก็บเบิดทุกคนพู้นเดะ
โอ
อื้ม
ครับเป็นจั่งซั้นอีหลีเนี่ยมันของบ่เล่น
มาตอบมาตอบในฝันแหละครับปู่ครับ
ถามเรื่อง คันว่าในฝันบ่ล่ะบ่ล่ะครับบ่ได้ในฝันล่ะ
โอ้
ตอนสวดมนต์นี่ล่ะถ้าเราสวดมนต์เช้าปั๊บจั่งซี้เราตอนนั้นเรายังครับว่าปลงปล่อยวางได้หรือว่าเรายังจิตเรายังว่างก็สามารถสัมผัสกับเพิ่นได้สัมผัสกับเพิ่นได้ปั๊บอาจจะสามารถที่สื่อจิตได้ล่ะครับว่าง่ายเว้าตามภาษาผีบ้าเนาะ
โอ้ อืม
ครับเป็นจั่งซั้นคันออกจากหม้องหั้นมาแล้วก็ถามว่าเห็นบ่ฮ้วยก็บ่เห็นแหล้วบัดนี้คนละอย่างกันครับเวลาของพระกับของพระสิคนละอย่างกันในห้องพระนี่ก็ปลดปลงปล่อยวางนะครับความอยากไว้ให้มีว่าซั่นไปออกจากห้องพระไปแล้วบ่ต้องถามความอยากนี่ฮ้วยจักแม่นหอบจักแม่นห้อยเฮ็ดศอกแล้วมันหลาย
อืม
หลายอยากได้เนาะความมักความอยากได้
<laughs> ครับมันเป็นจั่งซั้นเดะ คำว่ายังเป็นมนุษย์อยู่เดะครับเป็นจั่งซั้นถามว่าปลงได้เบิดมื้อเว้นบ่หือผมตอบเลยว่าหือว่าต่อไปได้แต่เวลาไว้หน้าเข้าห้องพระนั่นล่ะหรือว่าเข้าหน้าพิธีกรรมต่างๆหลังจากนั้นนี่มาหอบเอาใหม่บ่ไปความอยากบ่ว่าแต่ว่าสิบ่ว่าสิเป็นกิเลสก็ดีหอบเอาเบิดนั่นล่ะหลังจากนั้นมาครับเพราะว่าอย่างที่เรายังกินยังอยู่ยังอยากครับคันผู้ใดว่าปลงได้เบิดมื้อร้อย
ความโลภ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมได้เบิดมื้อผมสิเถียงว่ะ
อา
ไผก็ช่างต่อให้เกจิดังๆใหญ่ๆแล้วผมสิเถียงโลด
แม่นอยู่
ถ้าเด้อเขาเจ้ามีเงินฝากไว้จักยี่สิบล้านนี่สามสิบล้านเจ้าจั่งสิบ่บ่บ่เกิดกิเลสผู้อื่นสิแม่นอยู่
อืม
หาเงินฝากไว้หลายๆแล้วพออาจารย์คนใดพอเวลานี้จะเอานี้มาข้อยเด้ออันนั้นมาข้อยเด้อเออจั่งซั้นสิแม่น
อืม
คันตราบใดยังหากินหาอยู่คือจั่งไทเราเจ้าข้อยนี่ฮ้วยรับ
โอ้ยปู่
ปลงบ่ได้ติ
ประกันได้ผมบ่ได้ดอกครับ
แม่นครับ
มียี่สิบล้านก็ปลงบ่ได้ดอกปู่
ครับ
ก็สิหวงสมบัติอีกแหละ
คือ <laughs> ก็สิติดอีกแล้วติ
อือผู้นั้นสิเอาผู้นี้สิเอาบ่อยากตายหนีสมบัติอีกแหละปู่
ครับ ครับคือจั่งว่าคือว่าความอยากตื่นเช้าขึ้นอยากบ่คนเราอยากแปรงฟันครับแรกซึ่งอั่นยาสีฟันแปรงสีฟันบ่สามารถที่สิขอเขาได้ซื้อเดะครับ
อืม อืม
แม่น
คันเราคันว่าซื้อบ่มีเงินก็อีกละบัดนี้เราสิไปเอาไสบัดนี้ไปขอเขาเขาบ่ให้ติครับนั่นก็อยากเลยอยากหนึ่งต่อไปอยากจั่งซี้อยากกินข้าวจั่งตัวบาด
อืม อืม
อยากกินข้าวก็เสกบ่ได้อีกเดะเราบ่มาเทียบไทเที่ยวมันเทวดาบาดนี้ก็ต้องหาเงินไปซื้อข้าวเขาอีกต้องไปหาอีกคือเก่านั่นล่ะครับบ่ได้ว่าปลงได้เบิดมื้อนี่ฮ้วยผมเถียงโลดนะ
บ่ได้แล้วปู่
ครับต่อให้เกจิอาจารย์ดังๆใหญ่ๆก็สร้างมาต่อไปก็ถามว่าปลงได้เบิดมื้อผมถามคืนได้บ่กี่ประโยคดอกตอบได้บ่เท่านั้น
มื้อนี้บ่มีเงินก็บ่ได้กินได้ข้าวก็ได้
แม่นอีหลีครับเป็นจั่งซั้นเดะ
แม้แต่ไถนาก็ได้จ้างรถไถพู้นเด้อปู่
ว้ายเบิดซุอย่างยอกออกจากบ้านจกโลดเดะเงินเติมน้ำมันเขาว่าเป็นจั่งซั้นครับรถเติมน้ำมันลองย่างมันเอิ้นซื้อได้ได้ซื้อในน้ำกินคือเอาเมียยามเราย่างก็ได้ครับเป็นจั่งซั้น
มื้อนี้ต้องเบิกทรัพย์
คันเออคันปลงเป็นเวลานี่ผมบ่เถียงดอก
ครับผม
ครับนั่นถูกต้องเลยเป็นเวลาหรือว่าเออเป็นเวลา
อาศัยโชคลาภ ได้ไวกว่า
ขอโชคกับปู่นี่แหละครับผม
ขอโชคขอลาภ
นะครับต่อแม่เราจะมาว่าตัวเก่าว่าซั่น
เพิ่นเพิ่น ตัวตัวใดเหรอครับเพิ่นยกไปเหมือนฮะ
เก่า อืม
ฮะ
ปู่ยกให้เบิ่ง
ครับขอดูตัวเลข
ตัว
เอาเอา
นะครับ
ยกไปเลยว่าเนี่ย
เอาแบบเก่าเลยเด้อแบบมื้อนั้นน่ะแล้ว
แบบเมื่อนั้นเลย
ยกฟองนะครับแต่ว่าจื่อเอาจำเอาเด้อว่าซั่นนะว่า
อ๋อหนึ่งสอง
หนึ่งสองเก้า
ครับ
เก้า
ยังอยู่หม้องเก่า
ครับจื่อเอาจำเอาแล้วว่ามีแล้วแล้วว่าเอาไปเปลี่ยนแม่รถเอาไปแลกเอาว่าซั่นแล้วว่า
ตัวรองก็หนึ่งสองหก
ครับ
ตัดเลขก็จะเป็น
ตัดก็ตัดเอาแล้วครับอยู่ในนี่ล่ะวนเอา
สองสองเก้าบ่สองเก้าหนึ่งสอง
อืม
นะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งสองสองเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ตัดเลขเนี่ย
หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองหกนะครับผม
นี่
มาตัดในปู่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฉลาดเฮ็
กลับหัวเอา
อันนี้
ดเด้เพิ่นบ่ขยาย
อันนี้ผมบ่เพิ่นว่าบ่คักเนาะ
หนึ่งสอง
รถมาเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดน้ำมนต์นะครับ
หนึ่งสองสองเก้าหนึ่งเก้า
อืม
อ่าเป็นไงครับ
ขยาย
มันก็บ่เกินกันนะ
ไหนไปจั่งซี้
อันนี้ลูกเฮ็ดลูกสาวมาเบิ่งแต่ว่าเป็นตกกลับบัดนี้
เบิ่งเบิ่งน้ำมันต์พี่น้อง สองเก้าหนึ่ง
แม่นครับ
อ๋อ
เป็นตกกลับ
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเสย
เบิ่งในขันน้ำมันต์พี่น้อง
โอ
คือ้ลูกสาวเฮ็ดหักแต่ตามนี้มันกวาดเข้าไปเลขเก่าเลยแหละ
มันหักอันตัวแม่ จะจับเบิ่งอันแม่บ่ให้ตีมันหัก
เป็นแต่แต่ว่าผู้มาบอกนั่นตัวผู้ลงไปลงไปอยู่ในขันมนต์ผู้เขียนให้นี่เป็นผู้น้อยๆนึงเด้เขียนน่ะพอเพียงเอวนี่ล่ะแต่ว่าเขียวเบิดโต
อืม
ตัวใดค่ะขันน้ำมนต์
ก็เก้าสองหนึ่ง
โอ้ย ตัวเดียวกันตัวน่ะ
แฮ่งบ่ได้ตียากเลย
เด็กเราเห็น
แต่ว่าลูกสาวเฮ็ดหักก็คือได้ตามนี้มันกวาดลูกสาวจับมันใส่ปอดเบิ่งแนวว่าซั่น
มันหักมันหักของใด
นี่เด้มองเฮ็ดเหรียญตอนต่างๆนานานี่เด้ <laughs> ลูกสาวอยากเบิ่งหลาย
อืม
บ่แม่นอั่น
อืมแม่นอีหลีเก้าสองหนึ่ง
บ่แม่นน่ะที่บ่เทียนดอกเดียวเด้อผมมาเฮ็ดน่ะสามเหลี่ยมแต่หั้นได้ตัวน้อยน้อยแปลกว่าซั่นน่ะ
อืม
เอาไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวก่อนหั้นแม่นอั่น แม่นเทียนเล่มเดียวเด้เออสองเล่มยังได้ตัวใหญ่ว่าซั่นเนาะ
ครับ
อันนี้สามเหลี่ยม
แม่น
ตีเอาบาดนี้ตัวนี้โชคไปโชคมัน
หันมาที่นี่เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง
ครับเป็นรักษานั่น
โชคไปเด้อกับขันน้ำมนต์
ครับขันน้ำมนต์
ปู่ก็ตีเป็นเก้าสอง
มันหักเลยครับปู่
แม่นครับแต่มันหักลูกสาวยกขึ้นมือมันละหัก
หนึ่ง
อืม
ตามจริงมันมันสิขอดเขากว่านี้ นี่ห้อยหักยังพัทยาดีอยู่นี่มันสิเป็นลักษณะนี้
อืม
ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ลูกสาวเฮ็ดหักขอรอ
จะเป็นหนึ่งสองหก
ครับนี่เป็นรักษานี่แหละ
โอ้
อืมหนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าแล้วครับผม
อืม
ครับมันกอดเขาจะเฮ็ดเพราะว่าที่ห้องมันทางสองสามหม่องเพิ่นลูกสาวทาง
อ๋อ
แสดง
สาม
ทำหักตรงหางมันใช่ไหมฮะ
ว่าแสดงว่า
ครับหักออกหักดีนี่ยังยังห้อยยังขาดดีบ่เนี่ย
โอ
สามปอง้พุ่นน่ะ
อาจารย์เพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นเลยมาเฮ็ดขันน้ำมนต์ออกมาตัวเดียวกัน
ครับแล้วมาเฮ็ดวงว่าสั่งวันที่คือของครับของต่อแม่บ่หั่นนะ
อืม อืม
อืม
ก็เลยสิเป็นตัวใดสิมันคือกันเสย
ตรงตรงกัน
แม่นครับ ตรงกัน
อืม
ตรงนั้นไปเฮ็ดว่าเข้าไป
อืม
เขียนมามันเขียนเหลี่ยมเดียวละสามเหลี่ยมแต่เขียนปูมาเขียนกันว่าผมว่าลงอยู่บอกกับผมพูดน้อยๆเขียนมันก็เขียนตัวน้อย
ตัว อ๋อ
อืม
เดี๋ยวก้อนมันตัวใหญ่ทีนี้เขียนสองเหลี่ยมก็ได้
ครับ
หมายวันโอ้ยครบปีแล้วเนาะปีแล้ว
จะเล่นใหญ่แล้วเอาในนี้ก็เล่นใหญ่กันบ่ครับ
นี่เหลี่ยมใหญ่แต่สามเหลี่ยมนะครับอันนั้นเหลี่ยมใหญ่สองเหลี่ยมอันนั้นก็เหลี่ยมใหญ่กันสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมต้องตัวใหญ่กว่าเดี๋ยวก็มีจริง
อืม อืม
แล้วอันนี้เพิ่นจะ
อืม
นี่ก็ตัวเก่าเก่าตัวเดียวเลยเพราะว่าไล่ที่มันหลายเออมันสิคือกันบ่หรือมันสิไกลกันปานใดล่ะ
ทีนี้เนาะ
แต่นี่กันถามผมนี่บ่คือกันคัก
ปู่บอกว่าเก้าสองหนึ่ง